ดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูย่าพากำลังทำอะไรนะคะ ย่าพากับคุณย่าอาชินะคะเฮ็ดอีหยังกันน้อน้อสองคนนี่เนาะ <laughs> โอ
รถขยะ
ใช่
้
ค่ะเป็นอันนี้เก็บอ่าเก็บขยะมันเก่าแล้วเนาะยาพาเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร
ค่ะ ค่ะอ๋อเอาไว้ก่อนคุณย่าเดี๋ยวหนูดูอีกทีนึงเดี๋ยว
อ่านั่นแหละสงสัยจะเป็นสบู่ย่าว่านะ
จ้าจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูอีกทีนึงนะคุณย่านะ
อ่า
ที่พึ่ง
ที่พึ่ง
ค่ะ คุณย่าก็เก็บไว้
ย่าพาเอาไว้ทา
ไหวแล้ว
อันอันไหนที่ใช้ได้ก็เก็บไว้เด้อ ถ้า
ฮะ
อันไหนที่ที่ใช้ได้ก็เก็บไว้ก่อน
ไหว
อันไหนที่ไม่ ไม่ไม่ ไม่มั่นใจก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวป้าออนจะดูอีกทีนึงนะคะ
อันนี้
ตอนนี้ก็คุณย่าอาชิแล้วก็คุณย่าพานะคะ
ในกระเป๋า มันหลายมันมีเงินมาใส่อยู่
<laughs>
มีแต่กระเป๋า ทำไปทางใดก็ได้
อืม
มันจะกระเป๋าบ่มีเงินใส่
ย่า ย่าบอกว่ามีแต่กระเป๋าว่าซั่นบ่มีเงินในกระเป๋าว่าซั่นย่าว่าค่ะ
มีแต่กระเป๋าบ่มีเงิน สมมติ
อันนี้รูปน้องโอมน้องละมุนสมัยเด็ก
เอาเอาออกจากถุงที่เป็นฝุ่น
อันนี้อันอันอันนี้มันเป็น
แม่
บัตรเชิญเฉยๆทิ้ง
อ๋อ
บัตรเชิญเขาเชิญลุงป้าไปงานแต่งงานอะไรนี่แหละ
เออ อะเอามานี่ย่าอันนั้นนั่นรูปหลานนะเดี๋ยวจะไปเก็บไว้
อืม หลานเจ้ากับลูกชายเจ้านั่นนะ
เออ โธ่ คนไปคนมาผัดพ่อ
ก่อนก่อนเราจะทิ้งเราก็อันนี้ดูอยู่ว่ามันเป็นจดหมาย
พ่อรูปหลานค่ะนี่ค่ะหลานโทโท
หลานชายคนไปคนมาก็เห็นเรา
แต่มันยังหน่อย
โอ้โธแต่มันมีแต่ผู้รอๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยบาทนี่ <laughs> ย่าเอาโชว์หน่อยสิย่าพาเนี่ยเอาโชว์มาหน่อย
อ่า อ่าโชว์โชว์
กำลังกำลัง โอ้อันนี้
เปิดผู้น่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยเบิ่งเด้อค่ะ ผู้น่ะ
อันนี้น้องน้ำมนต์
โอ้ยหลานผู้ใดเนาะนี่เนาะ ผู้น่ะค่ะ
อันนี้น้องน้ำมนต์
เปิดปึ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 ด
อืมแต่สมโอ้ยหล่อเด้อน้องน้ำมนต์นี่
<laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยค่ะลูกลูกหลานผู้ใดเนาะอันนี้
อืม โอ้ยลูกพ่อ
อันนี้ผู้ใดญาญานี่แม่นไผญา
น้องดิ้ง
อ๋อน้องดิ้งเหรอเนี่ยโอ้น่ารักเนาะ
อ่าน้องดิ้งน่ารัก
เออตอนตอนยังน้อยๆก็เป็นตะแพงตะแพงนะลูกหลาเอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้คือ ลูกพ่อเลยน้องน้ำมนต์นี่แต่งตัวสไตล์
อันนี้น้องน้องอะไรเนี่ย คุณย่า
น้องก็เจ๋ง
อ๋อน้องก็เจ๋งนะคะโอ้ยน่ารักแท้ๆเป็นตะแพงเป็นตะแพง
ที่ได้ว่าสดิ่งสะดัง บ่ที่ใส่สดิ่ง
นี่ไงน้องน้องดิ้งนะ
เอาแม่นไผ่เนี่ยป๊าดแม่นไผ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้
ป้าแตนโฮลาน
ป๊าดป้าแตนเราไปนั่งอย่างอยู่พูนบาดเนี่ย
ป้าแตนหัวลาน
<laughs> ป้าแตนจะไปนั่งหยังอยู่พ้นป้าแตนเอ้ย
อ่าโอ้ยเพิ่นตอนเพิ่นแซงสาว
เออ เปิด นี่บอกตอนเราเป็นสาว
เป็นสาวมามาจากกรุงเทพมาถ่ายรูปปลูกมันโอ้ย้มาแมน
ปาด โอ
อันนี้นะไป เอ็ดไฮเอ็ดไฮแล้วมัน
บ่
มันตายแล้วไปถ่าย
อ
อันนี้ไปืถ่ายเอาอันนั้นโอ้ได้รู้แล้ว
ม
อันนี้ไม่แมน
อืม
ไปถ่ายไอ้เกษตรกรอันนี้
เปิดอันนี้ไปงานอย่างนอนไปวัดเด้อค่ะเนาะ ไปวัดเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะ
เบิ่งอันนี้แมนแมนเพิ่นไปอ่าไปวาดกับลูกสาวลูกสาวโอ้น้องโอมน้องน้ำมนต์ตอนยังเด็ก
วัดไปวัด ค่ะ น้องโอมกับน้องน้ำมนต์นะคะ ไปวัดนะคะ
ป้าแตน
กับป้าแตนนะคะ
ป้าแตนมาจากกรุงเทพเนี่ยสวยตอนนี้นะอันนี้นะชาวไร่เต็มที่
เนี่ยค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เด้อ งามแต่ค่ะ
ทำไร่แล้วก็ตายมันตายนี่นะ
คือจัง คือจังปล่อยฝ่ายนะคะเพิ่นพักคือจังอันดอกฝ่ายเด้อเพิ่นพักกันขาวเพิ่นมาจากกรุงเทพใหม่ๆเด้อค่ะ
ขาวมาจากกรุงเทพใหม่ๆ
ตอนนี้เด้อ นี่นะคะ ที่เพิ่นมาจากกรุงเทพใหม่ๆ
น้องเจ๋งน้องน้ำมนต์
เพิ่นสิมาอยู่บ้านแหละส่งนี่
มาอยู่บ้านอันนี้อันนี้นะกับพ่อเนี่ยตอนน้องยังน้อยอยู่
นี่นะคะ
อันนี้ลูกพ่อเลยนี่ลูกพ่อเลย
ปาดอันนี้แม่นผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
น้องพ่อพ่อ
ปะโทปะโทปะทัง กะละมังแตกพุ่นน่ะ
<laughs>
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลุงพลตะกี้ตะกอนพุ่นน่ะ
ชัยพล อืม
โอ้ยเบิ่งเอาโลด
นี่เนี่ยนั่น
อืม
ใจแน่เมืองกล่องเลย
ค่ะค่ะค่ะ
คือขึงหนาใส่กล่องครับแม่เลย ว่าลูกน้องชายเพิ่น
ฉันก็ยังบ่ใส่
อันนี้นี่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 แต่เพิ่นอันเอ็ดหน้า
ปาดพุ่นน่ะอันไหนผู้ใดเนี่ยเปิดโท หลานผู้ใดเนาะคือมารอให้ใช่เนาะบาทนี่ <laughs> โอ้โห แต่ละคนค่ะ เบิ่งเด้อค่ะสังเกตเด้อค่ะ เด้อขี้ซบเพิ่นแม้แต่ละคน
ตอนนี้ตอนนี้น้องน้ำมนต์กับน้องโอมไปกรุงเทพนี่เนี่ยเป็นตะเพงเป็นตะเพงข้าวขาวนะ
อืม เอามาให้โนนั่นจ้ะสิให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งค่ะ นี่นะคะปะโทปะทางเอ้ยจะแม่นรอเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เออ
ใช่
พุ่นน่ะ เบิ่งเอารถค่ะขี้ซบผู้ใดอันงามกว่ากันรอกว่ากันค่ะ
แต่ที่เลยว่าอันนี้ไม่ต้องให้
อันนี้เราหวานเขาเราไปสีไม่น่าจะคาดหัวอีก
อันนั้นเขาอันผ้าเดียวอันเอสอันนั้นแบบ
อันนี้ผู้ใดเนี่ยย่าย่าผู้ใดนี่
เอกเทศแล้วมันตายนะนะเนี่ย
อืม
ที่ได้บ่
บ่แม่นลุงพลบ่
แมนอยู่บ่
ฮะ
เขาท่าอยู่แต่น้ำน้ำคืนมันแห้ง
อ๋อ ปาโท
อันเอสเอเกษตรกรนะนะเกษตรกรแล้วเขาเลยท่ายอันเข้า
เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ พุ่นน่ะค่ะ ลูกหลานผู้ใด
เออ
ตาย
เนาะมาเป็นตาแพงแท้เนาะเนาะ
แล้วไปสีแล้วเข้าตายแล้วก็อัน
สมทาน
เข้าตาย
เออ
ลิปสติกนะ
ลูกหลานผู้ใดเป็นตาแพงให้เออโหโธบ่แม่นธรรมดาตัวนี้
อืม อันนี้นะเพิ่นเพิ่นมาแต่กรุงเทพได้บ่าวน้ำมนต์
พูดน่ะค่ะเบิ่งดูนี่แม่นไผเนี่ยค่ะเนี่ยโธจะว่าไผเนี่ยย่า
ยังบ่ได้เลี้ยงเขาเนาะ
น้องน้ำมนต์
น้ำมัน
อันนี้น้องน้ำมนต์เหรอ
น้ำมนต์
แม่
อุ้ยทำไมเหมือนฝรั่งจังเลยอ่ะ
ไม่ถึงเขาหน้าเลย
อ่า
แก้มเป็นสีชมพูเลยค่ะ
ตรงไหนน่ะ
สีชมพูตอนตอนเขายังเล็กนะสวย
เอ้ ย อื
อืม
ม
แต่ข้าวยังหน่อย
นี่นี่
ค่ะค่ะ
แต่
อ่าตอนยัง
เพิ่นน่ะเนาะ
ค่ะ
น้อย
ค่ะ
สงสัยเขาก็สิสามสี่ขวบนี่
อื ม เป็นตาสั่งค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแพงหลาย
นี่นี่นี่นะตกปอกอยู่นะ
ค่ะ
แก้มเพิ่นน่ะนะ
มึงนะค่ะบุญน่ะปานฝรั่ง
แก้มเพิ่น
แก้มเพิ่น
ค่ะ
เออ
แก้มเพิ่นน่ะ
อันนี้ลูกพ่อลูกพ่อได้ใจแล้วได้เนี่ย
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นกำลังมาจากกรุงเทพเด้อเนี่ยค่ะ นี่นะคะ
ลูกพ่อได้ใจแล้วเพ่พันคอ
อันนี้สงสัยเป็นอ้ายเนี่ยน้องโอม
ค่ะ
อ่า
นั่นน้องโอม
ค่ะ
เออโอม
โอ้โธ
โอม
่
น้ำมนต์ตัวยังน้อยมันขาว
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเด้อนี่
มันเป็นตาแพง
คนไปคนมาก็เห็น
พุ่นน่ะ
คือกระเทยนี่
รูปหลานชายแล้ว
เปิดเถอะพุ่นน่ะขี้ศพเพิ่นแหม
เออ
อือฮึ
จักแม่นได้ผู้ใดเนาะ
แมน ที่โซเพิ่น
ได้ผู้ใดจ้ะ
จังว่าอยู่จักแม่นได้ผู้ใด
อันนี้แหละนี่นี่อันนี้แหละย่า อันนี้แหละย่าชอบมากเลยน้องน้ำมนต์นะ
อันนี้ก็ยันแม่นลุงพลเด้ออันนี้ก็ได้จัก
เออ
ยันแม่นลุงพลดอกเด้อ
ไปไทยน้ำแห้ง
คือสิแม่น
จังใดอยู่กวางอยู่ไกล
น้ำแห้ง
เขาเออเขาไปถ่ายเบื้องหลังเพิ่น
บ่ค่อยเห็นปานใดเด้อค่ะ อืมพิจารณาเด้อค่ะเด้อจัก
อืม
พุ่นน่ะ
แม่นผู้ใดค่ะ
อันนี้นะอันอันนี้นะป้าแต๋นไปไทยอัน
ป้าออนก็เว้าเว้าไปมั่วๆซื่อเด้อค่ะ ว่าเป็นลุงพลที่จริงจักแม่นผู้ใดเด้อค่ะ
พาลูกไปเที่ยวพาลูกชายลูกชายเพิ่นไปเที่ยว
โอ้โธ่
อันนี้นะไปถ่ายอันเขาไปถ่ายต้นยางตาย
บ่แม่นธรรมดาบ่แม่นธรรมดา นี่นะคะหนุ่มหล่อกกอกนะคะ นี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งหล่อนะคะ สังเกตนะคะ นี่โอ้โธ่ภาพนี่เป็นตาไปขยายเถอะเนาะเนาะนี่นะเนาะ
นี่เออแม่น
เปิ้นน่ะ เปิดเถอะบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ เด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยลูกหลานผู้ใดเนาะมารอเถอะเนาะเนาะเนาะ
โอ้ยยะ
เป็นตาไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวเถอะเนาะ
อืม
อันนี้ผู้ใดนี่น่ะ
ใช่แล้ว
เขามาเล่นอันนี้แหละจ้าเขาจอย
ป้าแตน
บ่
อืม
นี่นะคะ ย่าพาดูดูรูปหลานแล้วก็บอกว่า
แต่จริงเขาบ่ได้เล่นโทรศัพท์เนาะ
เออ
เขามาเล่นนี่แหละค่ะ
อันนี้รูปลุงพล
เนี่ยนะคะจักมันเล่นนี่ยังค่ะป้าออนก็ยังบ่เข้าใจเด้อค่ะ เด้อ
อันนี้รูป
เล่นเกม
งาผ้าเพิ่นนั่น เพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นเก็บอันของอันกับคุณย่าอาชินะคะ แล้วก็เจอรูปหลานนะคะป้าออนก็เลยถ่ายให้คุณ
อย่าเลิกค่อยได้เลย
เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ นี่นะคะ คุณย่าอาชิก็ <laughs> นี่ค่ะ คุณย่าอาชิทักทายหน่อยค่ะ
จ้า จ้าจ้าพอดี
ค่ะนี่ค่ะ
อ่าเก็บของเก็บของ
ก้มก้มบ่เงยเลยค่ะ
<laughs> ก็ดูหลานนี่แหละรูป
เจอรูปหลานค่ะ เจอรูปหลานค่ะเนาะ
รูปนี้แหละรูปนี้แหละ ลูกพ่อจริงๆเลยน้ำมนต์
หนูจะเอาไปขยายอยู่ค่ะหนูสิเอาไปขยายอยู่ค่ะ เป็นตะแพงตะแพงค่ะค่ะ
เป็นตาแพง
จักแม่นลูกแม่นหลานผู้ใดค่ะ
ป้าแตนแต่งตัวให้ลูกนี่ <laughs> โลโซแบบแต่งตัวแบบ
ค่ะ
ผู้บ่าวน้อย
อ่าผู้บ่าวน้อยเลยนะ
ผู้บ่าว
ค่ะ
น้อง
น้อย
ค่ะ
น้ำมนต์
โอ้ยรูปเนี่ยหนูยังมาถ่ายอยู่ค่ะ
ผู้บ่าวน้อยนี่ นี่แหละ
นี่นะคะรูปเนี่ยกระบุ้ยค่ะพุ่นนะ
ผู้บ่าวน้อย ปวดไปแดกผ้าใส่ใส่กล่อง
อื
อ่าค่ะใส่กล้อง
ม หน้าเป็นสีชมพูอองตองค่ะ
ผ้าใส่กล่อง
คือจัง
เออ
คือจังอันเด็กน้อยอัน
เป็นจะเกิดเลย
อันฝรั่งค่ะ
เนาะว่าอัน
เด็กนอกเด็กนอกค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันเหมือนเด็กอันที่อันนั้นเลยเหมือนเด็กฝรั่งเลยน้องน้ำมนต์
เออ
เหมือนเป็นสีชมพูอองตอง
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ที่เข้ามาดูช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ
อันนี้น้องน้ำมนต์กับน้องโอมตอนมาแล้วนี่มา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มาอยู่กกอกแล้วตอนนี้นะมาอยู่แล้ว